MacBook Air M2 ตัวใหม่นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ครับ
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight.
อย่างที่ทราบกันนะครับ Apple ได้เปิดตัวนะครับ MacBook Air M2 ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ MacBook Air ตัวใหม่เนี่ยนะครับ คนที่ตามอยู่คิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอย่างแรกเลยที่คุณชอบก็คือดีไซน์ใหม่ มันจะเปลี่ยนโฉมดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงคือดีไซน์มันก็จะคล้ายๆ MacBook Pro ด้วย แต่มันคือ MacBook Air ซึ่งมันเล็กและบางกว่านะครับ มันมีสเปคอะไรยังไงมั่ง เดี๋ยวเรามาคุยกันคร่าวๆนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนถ้าคุณต้องการรู้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ เว็บ apple.com นะครับ จะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่เลยนะครับ ถ้าใครที่แบบว่า เป็นเชิงเทคนิคมากๆเนี่ยเข้าไปตรงนั้นเลย วันนี้เราเอาคุยกันแบบพื้นๆบ้านๆนะครับ แบบสบายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือดีไซน์เนี่ยจะใหม่หมดนะครับ ดีไซน์เนี้ยนอกจากดีไซน์ใหม่แล้วก็ยังเป็นชิปตัวใหม่ด้วย ก็คือเป็นชิป M2 ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันแรงมาก แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็จะ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เขาบอกว่าใช้งานได้นานสูงสุดถึง 18 ชั่วโมงเลยนะฮะ ซึ่งเราก็คงทั้งวันทำงานเนี่ยเต็มที่ก็ไม่น่าจะถ้าเดินทางด้วยพกพาไปด้วยก็คงไม่น่าจะใช้งานเกินอยู่แล้ว ก็น่าจะ เพียงพออยู่แล้วนะครับ นอกจากถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่กับที่โดยที่เราไม่ต้องการชาร์จแบตเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเหลือเฟือนะ ถ้าเราใช้งานจริงๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับสำหรับ อายุแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เรื่องจอภาพก็จะเป็น Liquid Retina นะครับ ซึ่งจอมันก็เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะสวยและภาพจะคมมากนะครับ แล้วก็กล้องกับเสียงเนี่ยนะครับ ก็หายห่วงครับ กล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็น Full HD ละ ก็จะคมชัดมากขึ้นเวลาที่เราประชุมหรือว่ามีการคุยออนไลน์แล้วเราเปิดกล้องเราด้วยนี่ฮะไม่ต้องกลัวนะครับ คราวนี้ ชัดคมเชียแน่นอน แล้วก็คุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นด้วย ส่วนเรื่องสีนะครับ เรื่องสีนี่ MacBook Air นี่ มีสีให้เลือก 4 สีเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นสีในแบบเฉดโทนเดียวกันนะครับ ตั้งแต่คือมืดมาเลยที่เขาเรียกว่า Midnight นะฮะ จนกระทั่งถึง Starlight นะครับ มันก็จะไล่เฉดขึ้นมานะครับ ก็คือเป็น Midnight นะครับ แล้วก็เป็นสีเทา Space Gray นะครับ แล้วก็เป็นสีเงินสีคลาสสิกเลยสีเงินสี Silver เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นสี Starlight ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆสี ขาวแต่มันไม่ได้ขาวมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องชิป M2 นิดหนึ่งนะครับก็คือจุด เริ่มต้นของ Apple Silicon เนี่ยนะครับ Generation ถัดมาเนี่ยนะฮะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันก็คือชิป M2 ละไม่มีตัวไหนล่าสุดไปกว่านี้ละก่อนหน้านี้เราก็ยังนั่งคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็น M1 เหมือนเดิมหรือว่ามันจะเป็น M1 Pro M1 Max อะไรต่ออะไรแต่ว่าได้บทสรุปแล้วก็คือมันก็เป็นชิป M2 นะครับแล้วก็ CPU ก็เป็นแบบ 8 core นะครับซึ่งมันก็จะแรงทีเดียว ส่วน GPU ก็เป็น 10 core นะครับส่วนคนที่เอา MacBook Air เนี่ยครับมาใช้เกี่ยวกับงาน Video Production นะครับการตัดต่อภาพที่เป็นแบบ 4K หรือ 8K เนี่ยตอนนี้คุณสามารถทำได้ละไม่น่ากังวลมากแล้วนะครับมันแรงพอที่จะให้คุณตัดต่อไฟล์ใหญ่ๆได้แล้วนะครับ ทีนี้พอพูดถึงชิปแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความคิดว่า แน่นอนตัวใหม่ชิปเป็นแรงกว่าน่าสนใจแต่ว่าราคามันก็สูงกว่าด้วยในขณะที่ตัวเก่าก็อาจจะราคาถูกลงอะไรแบบนี้ระหว่างชิป M1 กับ M2 เนี่ยมันต่างกันมากไหมเขาบอกว่า M2 เนี่ยมันจะเร็วกว่าชิป M1 ที่ใช้อยู่ในตัวเก่าเนี่ยประมาณ 1.4 เท่าตัวนะฮะคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณละว่าคุณเอาไปใช้ทำงานอะไรคุณนิดความแรงความเร็ว มากแค่ไหนมันจะช่วยประหยัดเวลาคุณมากไหมนะฮะถ้าคุณจะซื้อตัวเก่ามาใช้หรือว่าจะจำไปเป็นตัวใหม่นี้เลยนะครับก็แล้วก็กลับมาเรื่อง เสียงนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตัวนี้มีไมโครโฟน3ตัวเลยนะครับก็คือต้องการจะไม่โชว์ว่าคุณจะอยู่จุดไหนก็แล้วแต่เวลาคุณคุยด้วย MacBook ของคุณแล้วเนี่ยเสียงจะได้ยินฟังชัดแน่นอนนะฮะคือมันก็จะอยู่รอบเลยคุณจะเอียงซ้ายเอียงขวากระเถิบหน้ากระเถิบหลังอะไรเงี้ยมันก็จะได้ยินชัดแน่นอนเพราะมันมีไมค์ถึง3ตัวนะครับส่วนระบบเสียงนะฮะก็มีลำโพงทั้งหมด4ตัวมีซับวูเฟอร์2ตัวมี tweeter 2ตัวนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณเอามาดูหนังนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้หูฟังหรืออะไรพวกนี้มันก็จะ ได้อรรถรสมากขึ้นนะครับแต่ว่า คือ MacBook ก็คือ MacBook นะฮะถึงมันจะฟังดูดีโอเคแต่ลำโพงมันตัวเล็กนิดเดียวนะฮะมันก็เหมือนกับเราฟังโน้ตบุ๊กอยู่ดีมันก็ ถ้าสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ายังไง ใส่หูฟังเนี่ย มันก็ยังสะใจกว่านั่งฟังจากลำโพงถึงแม้มันจะมีลำโพงถึง4ตัวด้วยกันอันนี้ส่วนตัวนะครับแล้วก็ MacBook ตัวนี้ก็เป็นระบบ Touch ID นะครับใช้ในการปลดล็อกเข้าคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะสะดวก ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีช่องต่อหูฟังอยู่นะฮะ 3.5 มิลนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กลับมาก็คือ MagSafe นะครับก็คือว่าตัวชาร์จแบตจะเป็นแบบ MagSafe ละซึ่งส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วนะฮะก็คือว่าไม่ต้องกลัวว่าใครมันเดินมา เตะสายแล้วจะดึงคอมพิวเตอร์ตกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะหลุดออกไปมันเป็นแม่เหล็ก snap ปุ๊บง่ายสะดวกใช้ดีนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วย ส่วนพอร์ตนี้นะครับก็จะมี พอร์ต Thunderbolt ให้ 2 พอร์ตนะครับซึ่ง คือมันเป็น MacBook Air นะครับเราก็ไม่ expect ว่าเราจะใช้งานกับมันหนักมากแต่ว่าเหมาะกับการเดินทางเพราะฉะนั้นพอร์ต 2 พอร์ตเขาก็คิดว่าน่าจะเพียงพอละแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแบบมีฮาร์ดไดรฟ์มีนู่นมีนั่นต้องการต่อเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะต้องซื้อextension เพิ่มต่อไปนะครับในการพ่วงต่อ USB หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะฮะสำหรับ MacBook Air ตัวใหม่ที่เป็นชิป M2 นะครับคุณคิดว่ายังไงฮะคุณคิดว่ามันน่าสนใจไหมน่าซื้อไหมมันเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่านะฮะ ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคุณจะซื้อคอมพิวเตอร์สักตัวหนึ่งเนี่ยแน่นอนที่สุดอะครับคือถ้าไม่ต้องพูดถึงถ้าใครที่มี budget นะฮะถ้าใครที่มีตังค์เนี่ยถึงแม้คุณจะซื้อไปแค่ นั่งดูหนังนั่งฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตเฉยๆนะครับแต่ว่าคุณอยากได้คุณมีตังค์คุณอยากได้สเปคใหญ่ๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าพูดถึงถ้าคุณที่ มี budget จำกัดนะฮะมีงบประมาณจำกัดอยู่แล้วก็มันจะเลือกให้มันเหมาะกับงานของคุณมากที่สุดเนี่ย สำหรับ MacBook Air เนี่ยข้อคิดของมันหลักๆเลยนะครับผมว่านะ มันไม่ใช่อยู่แค่การทำงานว่าคุณทำงานอะไร แต่ว่ามันเหมาะกับการพกพา ถ้าคุณมีการเดินทางอยู่ตลอดเลยมีการเดินทางตลอดต้องทำงานต้องออกไปพบลูกค้าต้องไปอะไรแบบนี้แล้วจะต้องพกคอมพิวเตอร์ไปด้วยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่า MacBook Air นี้เหมาะเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็มันก็เบาด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็น MacBook Pro อย่างเงี้ยมันก็อาจจะใหญ่ขึ้นมา มันก็จะพกพาลำบากมากขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีกำลังในการทำงานมากขึ้นใช่ไหมสมมุติว่าคุณ เข้าออฟฟิศแล้วคุณต้องใช้ MacBook ของคุณเนี่ยไปนั่งตัดต่อวิดีโอเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดจากออฟฟิศแล้วกลับมาบ้านก็ใช้ MacBook ตัวเดิมเนี่ยนั่งตัดต่อวิดีโอโอเคอันนี้อาจจะไปรุ่นใหญ่ขึ้นอาจจะเหมาะแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานมันมากขนาดนั้นเนี่ย ผมแนะนำเลยส่วนตัวผมเลยนะฮะถ้าเดินทางพบปะลูกค้าอะไรต่ออะไรใช้ในการแบบใส่กระเป๋าสะพายไปตลอดเรื่อยๆเนี่ย MacBook Air เหมาะมากนะครับคุณคิดว่ายังไงฮะมันเหมาะกับคุณหรือเปล่าหรือว่าตัวใหญ่เหมาะกว่าหรือว่าตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ใครสนใจก็เข้าไปจองได้ในเว็บ apple.com นะฮะก็เข้าไปรีบสั่งจองไปไล่ดูสีเลือกสีเลือกสเปคอะไรกันได้เลยนะครับในนั้นนะครับก็ ส่วนอีกการหนึ่งสำหรับคุณที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production นะฮะคุณที่ทำงานตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้หรือถ่ายรูปช่องนี้นะฮะมี Playlist นะครับที่เกี่ยวกับสอนถ่ายวิดีโอตัดต่อวิดีโอทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหล่นะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวก Apple พวกนี้นะครับมีอยู่ในช่องนี้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเข้าไปเลือกดูเฉพาะ playlist ที่คุณชอบได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องตามไป ไล่ดูทั้งหมดหลายอย่างมันจะเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเลือกดู playlist ที่คุณชอบได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ง่ายๆนะฮะถ้าคุณชอบกดไลค์เข้ามา ทักทายคอมเมนต์ติชมแนะนำกันเข้ามาได้นะครับที่ช่องนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright. 손이라도 잡을까 품에 안겨볼까. Whatever your love language.